สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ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 
ไอเจ๊
สวัสดีครับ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 
เอ้ย ทางนายเขาอยู่ครับ
สวัสดีครับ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  สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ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 พี่ชายสวัสดีครับ ก็วันนี้ก็เป็น งาน เอ่อสัปดาห์วิทย์ที่โรงเรียนนะครับ นี่ ก็เนี่ยบรรยากาศข้างหลัง
เจ็ดหย่อ
เซ็ตหย่อ ผมได้เซ็ตหย่อนี่นี่อันนี้ครับแรงคอนนะครับแรงคอนเอาวี ใครอยากใครอยากลองไปกับมันก็ไปได้นะครับ แรงคอนเอาวีนะ เฮ้ยแกงนู้น เดี๋ยว
มันเนี่ยมัน
แกงนี้ เดี๋ยว
คอนหนึ่งคอนอย่างตึง
สวัสดีครับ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  เออมีปากกาอะไรไหมครับ ใช่ไหมมีมีของเรามีของมาเรา
คอนหนึ่งคอนหนึ่ง
โอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับหัวหน้าห้องสวัสดีครับ นะครับชื่อ
โซ่โซ่นะครับ
หัวหน้าห้องก็รั่ว เอาไปถ่ายใครดีนะ เฮ้ยสวัสดีครับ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 พี่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่นี่นี่ครับ
สวัสดีครับ
เนี่ยตัวแอคตัวเสี่ยวประจำโรงเรียนนะครับ
เฮ้ย yeah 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 yeah
สวัสดีครับสวัสดีครับ เออรู้สึกยังไงบ้าง
รักพ่อครับรักพ่อรักพ่อครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
กูอยู่ไหน
ครับ
กูอยู่ไหน
สวัสดีครับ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  ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
กูรายการกูรายการ
สวัสดีครับสวัสดีครับมึงใครครับเนี่ยใครครับเนี่ย
รายการกูรายการกู
ครับเนี่ย
อ่ะคนนี้ครับผมอยากสัมภาษณ์ครับ รู้สึกยังไงบ้างครับ
จะกล้วยเลย
เฮียแต่ละคนก็เตือนเลย โอ้โห ไม่ไหว
ทีมเลยทีมเลย
พี่ครับพี่ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีกล้องหน่อยครับ ไม่สิงโตไหม รู้สึกยังไงครับ รู้สึกยังไงครับกับงานนี้ โง่ครับ โอ้ เดี๋ยวกูจะโดนเล่นนั่นแหละ เฮ้ยสวัสดีครับพี่สอ หนุ่มเหนือนะครับ เฮ้ยสวัสดีครับพี่พวกครับเล่นเล่นเกมอยู่เล่นเกม
สวัสดีครับ
เล่นเกมอยู่ด้วย ใครดีวะ อ้าม สวัสดีครับสวัสดีครับรู้สึกยังไงกับงานนี้ครับ ก็สนุกดีครับ สนุกดีครับแล้วแล้ว
รู้สึกรู้สึกว่าอีกหล่อมาก
อ๋อ หล่อแล้วครับ เออไปไหนต่อนี่เพื่อน เออไปไหนต่อ ไปไหนวะ โอ้ยฟอร์ดครับฟอร์ดครับรู้สึกยังไงบ้างครับกับงานนี้ครับรู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกโอเคภูมิใจมากเลยครับ
อ๋อรักพ่อไหมครับ
รักครับ
นี่คนเดียวสังคนเดียวสังคมใช้ต่อใช้ต่อ
รักพ่อนะครับ อาทิตย์อาทิตย์อาทิตย์
อาทิตย์อยู่นู่นแอบรู้แอบรู้สองไม่แอบรู้สอง
เออ ชอบเลยอ่ะ
ไปไหนดีไปไหนดี อาทิตย์อาทิตย์ อาทิตย์ว่าสัมภาษณ์อีกรอบครับรู้สึกยังไงกับงานนี้ครับ
ครับ ว่า
รู้สึกยังไงกับงานนี้ครับ
อะไรนะ
รู้สึกรู้สึกยังไงกับงานนี้ครับ
ก็รู้สึกปกติดีนะ
ปกติ
ปกติดีนี่คือยังไงวะ
โอเค โอ้ยดีครับ
โอ้ย เอฟ เอฟ ซี ครับ God Gaming ครับอย่าลืม
ก็จะไม่อยู่เอออย่าอย่าอย่าพูดไม่ดีก็ ตบปาก
ชื่อช่องว่า
ชื่อว่าสำลีเกมเมอร์ครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สวัสดีครับ
เฮ้ย
ครับ
สวัสดีครับ
ถ่ายกับ
ครับ
กล้องอยู่นี่ครับ
เพื่อน
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
รู้สึกยังไงกับงานนี้ครับ
เอิมปวดหลังมากครับ
ไปเล็บไปเล็บเฟิร์ส
เออปะหลัง
นี่เฟิร์ส
เออเออ ไง
เอ๊ะถ่ายรูปไหม
อ๋อ อ๋อรู้สึกยังไงกับงานนี้ครับ สนุกเหรอ
ถ่ายทำไมอ่ะ
โอ้โหแต่ก็เก่าไปแล้วบ๊ายบายครับคุณดูสวัสดีครับเจอครับผม ช่างอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายครับ
เฟิร์สถ่ายถ่ายเฟิร์ส
เอ๊ะ
แรงได้
ห้องน้ำไปทางไหนครับ
ฮะ
ไอ้ยมึงถ่ายแบบนั้นดีกว่า
อุ้ยรำคาญว่ะ
สวัสดีครับก็ก็ติดตามเพื่อนผมด้วยนะครับ
อากาศวันชุ
เพื่อนผมโสดนะครับ
ซีมี
แฟนคุณจตุรวรรณนะครับใช่ครับ
เอตีปูตี
ซื้อไปก็เจอนะครับเขียวๆเลย
อันอันนี้ก็โสดครับ อันนี้ก็โสด
โอ้ย อาลิฟโสดเหรอ
คนที่โสดป่ะ คนที่โสดป่ะ อ่า
สวัสดีครับ รู้สึกยังไงกับงานนี้บ้างครับ
รู้สึกดีมากเลยรู้สึกพิเศษใส่ไข่สุด
มีพิเศษอะไรใคร เริ่มเหนื่อยแล้ว เริ่มเหนื่อยแล้ว